ครับ ที่ดิน11ไร่นะครับ ราคาไร่ละ300,000นะครับ ราคาครับเจ้าของนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านทำโคกน่องนานนะครับ ที่ดินติดถนนคอนกรีต6เสาไฟฟ้านะครับ ที่ดินมีบ่อน้ำนะครับบ่อเสมอและบ่อน้ำ1ลูกนะครับ อย่างละ1ลูก หน้ากว้าง6เสาไฟฟ้านะครับ หน้ากว้าง6เสาไฟฟ้านะครับ เนี่ย ติดคอนกรีตนะครับ6เสาไฟฟ้านะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับย้ำว่ามีเพื่อนบ้านนะครับ ร่มเย็นนะครับ เพื่อนบ้านนะครับ มีรอบข้างนะครับ ใบโฉนดขุดแดงนะครับ11ไร่ครับ ไร่ละ300,000 บาทนะครับ ราคาเจ้าของนะครับ ทีมงานของผมประดิษฐ์สิทธิพรหมนะครับค่ายในราคาเจ้าของเท่านั้นนะครับ เนี่ยหน้าที่ดินนะครับ ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมเป๊ะเลยนะครับ ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมเป๊ะเลยนะครับ ตามจากถนนประมาณ1.50 เมตรนะครับถนนคอนกรีตนะครับ ตามฟ้าถนนคอนกรีตประมาณ1.50 เมตรนะครับ โอเคนะครับ